ไปน้ำวะ
ใช่ล่ะ โอ้หนูแกนางนี่ดิ
น้ำตัวนั้นน่ะ
แม่
สวัสดีครับ
เนี่ย หนุ่มคนนี้
ต้องพ่อหนุ่มคนนี้
อ่า กัดตั้งไหนปลาซิวน่ะดึงด้วยนี่ ครับผมสวัสดีครับพวกพ่อกำลังเลิกงานพี่น้องเปิด อี พี นี่ อี พี พิเศษย่างเป็นทางการครับผม ขอข้างอยู่ข้ากินครับมาครับ ทีมงาน
โอ้ตอนนี้เก็บมาปลูกก็นี่ละปลาเขาเนี่ยมองนี่ได้อะ
ทั้งคนใหม่คนโตครับเนี่ย เราไปพ่อกันครับทั้งสีบ้านแฮทั้งสี สีเบ็ดนะครับ เป็นโจรได้เนี่ยสบายเลย เฮ้ยห้องหมวกเลี้ยงหันเฮ็ดนี่ฮะ เฮ็ด
มันกินหน่อยยังไหลวะ อันนี้เลย
ฮะ ปอดปลาไหลยังวะ
นี่โอ้คนดีเลยเนี่ย
มึงพี่น้องโอ้โห
เออนี่บอกยังไงอ่ะ
ปอด ปลาเลี้ยงวะ เมียนวะ
โอ้ยแหดักเอาปากคอนี่ไล่เขาได้เบิดเลย
เอาสวิงสวนเอา
สะอาดไปเอาหมองไปพุ่นน่ะปืนตรงยังมือเลี้ยงไหลไปยัง
ปุ่นอ่ะฝุ่นลงในท่อเนี่ยเรียกอะไรออกมา
อยู่ในถั่ว นี่คนนี่นี่คนนั้นไหลลงมานี่เลยป่า
จะตื่นแล้วไปนอนเนี่ย
อ๋อมีแต่บอกยังไงน้ำมันสะอาดอยู่ไม่ได้น้ำสกปรกนี่
อีกหน่อยกับหอดพี่น้อง โอ้เขาเจ้าเห็ดสันเขื่อนไหมบ่วะ อันนี้ปลาไอ้ดงดูบ้านเขาเจ้า โอ้เหียแตกหอนเป่ายางนะแม่งนะ ห้วย ครับว่า โอ้มึงซื้อเติงเฮ้ย ซื้อมาเติงหันนี่
ไปรัดรถเขาแล้วสู
จากบาทมึงซื้อ ซื้อตัวซื้อจากบาทนี่ ซื้อจากบาท โอ้คนนี้มีไม่โคเขาเลยวะ
ของไม่แกะกล้องนี่สุด
เอาไปขุดเอ็ดเสาหัวไก่เด้อ
ของของไม่แกะกล้องไม่ว่า
เห็นปะ เห็นปะเอาไปขุด
แต่อยู่บ้านเขาหายเลยเด้นี่อะไรอ่ะ
ว่าเอาเอาไปขุดเอ็ดเสาหัวไก่กูได้เด้อ
ไม่แล้วเนาะแท็กยังบ่ขึ้นสนิมอยู่เนาะ
โม่มึงเสียยิงหักดัง ได้
แต่มอนตรงใจ
มึงว่าให้กัน
ว่าไหนก็
เอาไปขุดเสาหัวไก่ในบ้านที่หัวไก่เนี่ย
โอ้ยมอนงามแต่ว่าแต่ต้มเป็ดดีเถอะวะ
ต้มเป็ดต้มใส่ยังไง
ใส่หมอ
กาว่าเชเด็กตัวมันนี่
โอ้ว่าสิมาเอาเหรียญๆจักสี่สิบห้าสิบโลแหละครับ
เบ็ดท่าเดียวนะ
เบ็ดขั้นเดียวนี่แหละครับตกเดียวกาวแบบขึ้นจักสี่หาโตไหม
คือขวดเสียนเดียเสียนหลังเขาอย่าอายเด้
ขอคุณคะ
นี่คือเซียนเหี่ยวแห่งเมืองขอนแก่น
เออพ่อ
แต่เสียนแต่เสียนหลังเดี๋ยวนี้เขายังได้ซื้อตลาดด้วย
นี่คือเซียนเหี่ยวแห่งเมืองขอนแก่นเสียงแคนดอก
ว่าปานนั้นเอาคุณขาคุณขามาแบ่งเนี่ยคุณขาโพดเสีย
วะ
ถ้าเราเมาเด้เนี่ยมันยังเว่าหอดปานนี้ถ้าเมาเราก็ได้บอกมันเศร้าไว้
อ่าหอดแล้วครับว่าไง
เสียงแคนดอก เสียไม่ได้ครับ
อืม
ราคานี่ผมลืมบอกลงพัน
ไม่พายุตัว คนจะไรหรอวะ
ว่าหลายดอกยานคนอยู่ในป่า
เออโมดีไม่สะทุน
ที่หมาย
ไปครับพี่น้องมา
แต่เขาไปซื้อปลาตลาดกินมาเลยไอ้
โอ้บรรยากาศ
ทอดหมองเราไปหาซื้อปลาตลาดกินได้
เจ้าตกปลาอยู่นี่ดิ ลงบางไหนลงบางไหน
เนี่ยลงคุณน่ะคุณเนี่ย โอ้หอนนะวะ
เอาอย่างก็น้องนั่นอย่างก็ กันกันกันมันนี่ก็พอดีเลยดิ โอ้มาลุกเอานี่ เนี่ยขอหน้าไหลแห้งเนี่ยเบ็ดได้ไหม
น้ำหน่อยน้ำหน่อย
เครื่องบกแห้งไหลน้ำมันเป็นเนาะ พวกแตงเบ็ดนะพวก เบ็ดในห้อง พูดนะพูดแล้วนักปลาดุกใกล้ๆนี่ก้อนนี่
หน้า หน้าเคลื่อนครับ บ้านเหียนบ้านพูดบ้านเหียน
เนี่ยลงไปวัด
บ้านจะไปเอาน้ำแห้งมา
เดี๋ยวไปกินปลาของผม เดี๋ยวแดดอ่อนกันตอนนี้เดี๋ยวพาลงไปบ้าน ปลาดุกว่ะ
มาดูไงวะ
หัวโค้งเลย หมาก็ ยำ ยำสถานที่ครับยำสถานที่
สถานที่นั่งกินเหล้า
ทำอะไรนี่ยางดีใครเด้อ
ไม่ยังครับเมื่อใดก็ย่างผ่านตลาดอยู่ครับ
ฮะ เป็นไงวะ ไหนครับ
นี่แขนเดียว
โอ้บกคอพี่น้องบกคอ โอ้ตัวหนุ่มแขนโป่ง อย่าพาลงน้ำเด้อหาเหรียญน้ำเด้อน้ำแห้ง
เจ้าเงี้ยกุ้งตกเป็นที่ได้ปลาคอว่ะ
โอ้ยเอาตับนี่เลยตัวนี้
เออเขาตับเขาตับปลาดุกปลาคอกลางนั่นไหล
มาหาปลาแต่ว่ากินอยู่เนี่ย
อืม
ตามเลยถ้าเบียด ยังอาหาร
มึงครับมาหาปลาแต่ว่ากินอยู่เนี่ย
แนวใด
มันโสภาเร็ว
อย่า
ว่ามันโสภานี่ซ้ำกับเขา
เสี้ยนลังเสี้ยนลังเพราะมือ
มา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 เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
อืม
ทำตาเหลียกแกบาทเนี่ยนะวะ
แก่งสาวดักครับแก่งสาวดัก ทำงานไม่ทัน
เฮ้ย พี่หยอดให้ผู้เฒ่ากัน
โอ้มึงพี่น้องพี่น้องมึงละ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 มัดแมวเว้ยล่ะ
ได้เมียหอดสี่หาคน
โอ้
เอามาไหม
แม่คอยเป็นพวกเฒ่าก็บอกได้ดูเคยสิ บอกชื่อรถ วันกัดอย่างดีบานมันอยู่น่ะดึงมึงด้วยนี่
ว้ายอัศจรรย์ยังอยู่อ่ะ
เอามากว้าเรียบตีนแล้วก็คันอยู่แสดงว่าปลากันอยู่
ดูไฟตับอย่างเงี้ย
เราได้มาข้อตรงนี้ครับ ดูน้องโอ้ โอ้ยผู้สาวผู้สาว สาวผัวไอพี่เด้อผัวผัวไอพี่ ผัวไอพี่เด้อผัวน่ะ
ไปยังกันไปยัง ไปยังขาด
ว้ายซื้อทานกับป้าไม่ได้เดี๋ยวมันแล้ว เอ้ยมากำนันหนึ่งวัน
ให้ดีไม่ดีนี่
ไปสมัยหนาเป็นเดือนเดียวเด้อเบอร์สอง
เบอร์สอง
เบอร์สองครับเบอร์สอง
กาว่าจะเป็นง่วงตัว
นะ ขาง้อขาสร้างเลย
เนี่ย
เด้อพอเถาว่าเบิ่งเอาเด้อ ลูกเคยผู้ใดมาเบิ่งรถยากเบ็ดนี่
มันได้เป็นเส้นตกปลาใส่หลอกกับใส่บ่ถือ โอ้ยมันได้เป็นเส้นลัง
เนี่ย เราขอปากข้มยางเขามีเป็นเมื่อเสียงไว้ให้ดีเบอร์แต่ซี่แตก
แม่ดวงเบ็ดนี่
นั่น นั่นถ้าดวงเบ็ดเขียนบ่ แย่อยู่
เบ็ด
อืม อืม
เบ็ดมาเก็บ
ก็ได้กินปลาเบ็ด
ใส่ตะกัวละวะ
ผมไม่ไหว ผมไม่ไหว
ผมยังลองผมยัง
พอปะ
เห็นบ่ โอ้ย
มือลือจังหวัดนี่น่ะ
สุดๆเลยวะ
ไปดู
กว้าง
คนคนคน
กว้างคนที่โฟกัสแข่ง
เมื่อไทยกูในเปียงกูเลยความเขาเจียบ่ กูได้เกิด
โอ้ยอมยอมยอม
วันนี้กูดังมากเลยเก็บขาว่าไปเลยดิ
อี
ตายเพราะแต่ชีวิต
กินหมูกินเนี่ยดีปักความ
ว่าท่านั้นลงแหเขาเตรียมแหเหรอนั่นแดดอ่อนน่ะ
ว้ายเต็มเฮียเด้อ นักบาดูเสีย
เนี่ยของเราแบบว่า ครับ
เอาสู่เขาสู่เขา เอาไปเรากินหน้าปลาเอาไปไล่ไล่
เนี่ยลูก
ฮะ
ก่อนโอ้ยได้
หวยแนะนำกันที่มีปลาตัวหัวเอ้ย
นี่เล็กนี่ปลาใหญ่เนี่ย
เนี่ยมันต้องหนุ่มคนนี้ โอ้ย กามเป็นกาม โอ้ เด็กตัว
ว่า
ตัวเดียว บ่อยู่หรอกสองสามตัว โอ้ยออกเหี้ยเสือน่ะ
เอา
โอ้ยออกเสือปะ
หัวบัว
พวกนี้ลอยไปตรงนี้หนึ่ง
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยพ่อปิ่น
ไม่ต้องงม
ฮะ
ต้องงม
เอาไหม งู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 
นั่นน่ะเลขลูกลูกมันน่ะเต็มนี่ไง
โอ้ยคนคนแล้วเนาะ
โรงงานเดียวกันครับแต่อยู่คนละโรง มานะเจเกินร้อย
มึงพ้นครับมึงพ้น
อีกลงบ่แม่
หาลุงคน มา
มึงพ้นมึงพ้นครับ
ตีว่าลุงคนนี้ไงนะ เอาออกแม่ป่าตอนนั้นบอกว่า
น้อยครับน้อยเราไม่กินตัวน้อยครับ
ละละ ลูกไม่อยู่หันไปใส่แม่มันน่ะ
ดึกมันพอเฮาดึกดึกเอาไปเนี่ยไม่ยังโอ้ยเบิด
เออนั่นละ
ดับวันนี้ปลาไต้หวัน โอ้ยพี่แม่ ฮะ เล่นซ้ำสั้นพี่แม่
มึงไหมมึงไหม
เนี่ยครับหลังจากว่างก็มาหาอยู่หากินนะพี่น้องเอออืม งุ่มโอ้ย เศร้าเฮ็ดสงานงุ่มปลานี่ใคร
ว่าอันลูกมันเละอยู่
นี่คนในเฮียเป็นเป็นลูกเขยคือจังงันแกล้งข่อยบ่ผ่านเนาะเงี้ยขาดเนาะ
นี่วะ เอาว่าเขาไงวะ
มันแล่นขึ้นมาเนี่ยมันตื่นมางั้น พวกงามดากพูดพูดเลย
พี่พี่ พี่ว่าพี่พี่พี่ถึงหลายพี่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 ไม่ได้อยู่เล็ก พี่ไว้ ออกกันนี่แง
ดึงดึงดึง
ต้องเขาต้องเขาต้องเขา
ดึงดึงต้องดึง ทำดึงนะ ดึงไปสู้ไปดึงตึงตึงไว้ซื้อมือ ไป
เอาเตียนออกกับพ่อกัน โอ้ย อาญะอีพ่อกู
ไป
ไม่คนพากันไม่คน
ทุกคน
หกคน จะได้เข้าไปกักตัวเขาเจ้าบ่เนี่ย
โอ้ยนอนข้างเตียงเจ้า
แม่นบ่ ได้
บ้านเดียวกันก็ว่า
ตาย
สกลนคร
แล้วอยู่บ้านไหน
ไปอยู่แต่ว่าไปอยู่ผู้พันพี่
ผู้พัน
ครับ ผู้พันอยู่บ้านรีบแม่
วาลี วาลีบ้านนอนอยู่บ่
ครับ
เอามาอีกแล้วมึง โอ้ชอกเกิดอะไรเดี๋ยววะ
สิล่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเต่าไหม
เพื่อป่าอยู่งามป่ะ
หางแดงเนาะงามอยู่
อืมใครอยู่เรื่องไตอยู่ข้างไตพัน รุดรุด
ไอ้เนี่ยมาจับดิผมไม่อยากเด้อ โอ้
ไหนปลาดุก
แม่ปลาดุกอ่ะ แม่ปลาดุก
ไม่หลืบหินพุ่นไง นี่หลืบนี่หลืบ
เอาเลือดปลาหน่อยดิเอาไปตั้งแห้ง
ปลายังปลาดุกวะ
ดูมันอะไร
ลูกปลาดุกอ่ะ
เนี่ย
ที่บ้านเดียวกันตัวรับเจ๊ติดตาม
แม่นครับเลี้ยวเลี้ยนเดียวกันเนี่ย
เอาเบิดปลาหน่อยก็ดี เอาไปตั้งแห้ง เอาเอาเอาไปตั้งแห้งเดี๋ยวเอาไปเมียกู
โอ้
มันอาศัยมูด้วยเนี่ย แต่เมียกูมาเขาบอก เขาเห็นบุญกันมาไหนเมีย
ไอ้เมียลูกพ่อด้วย ไม่ได้ไอ้เมียลูกพ่อ เอาไปตั้งแห้งเนาะ คือแบบว่าเขา
ไม่กระดูกไว้เนี่ย
บ่มีมัน
ไม่ลืมไม่ลืม
ไม่ได้
ได้เฮ็ดงานอยู่บ่มื้อนี้
ฮะ
พาได้เฮ็ดงานอยู่บ่มื้อนี้
บอก
บ่เดี๋ยว
เอา
ไม่อยู่
มาโก้มาโก้ ไม่แล้ว นู่นข้างบนน่ะปลาเยอะ ฮะ แม่นแล้วหลายปูบลง
นะ
ปูลงที่มันมันน่ะ
ฮึบ รับมื้อนี้ป่า
อีกเยอะ เออปลามันเยอะเลย
เมียง
ว้าย
คุณมาแม่นี่หายใจบอกกันน่ะ
วันไม่กระโดด วันไม่แต่กระโดด
ปลามเยอะเลย โอ้ยลูกไม่ไรหรอวะ
เขาเผา ว่าพวกเขาเผาเนี่ย
ได้คือโก
เดี๋ยวเดี๋ยวชั่ว
ตาย หาโดดได้เบิ่งก้อนหินน่ะ
ว้ายไอ้เปลือก
ไม่ ตากระเพียมาอยากอยู่ดิบ่รับผัวดิ
เล็กๆแม่
โอ้ ม่วนบ่
เฮ้ยลงได้เหรอ้
โอ
ลงได้ดีกว่า
โอ้อานนท์ เร็วจะของบอกว่าถ่ายรูปไปแล้ว เดี๋ยว
ดึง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 
เดี๋ยว
พูดว่า
ว่าออกมาแล้ว
บอกมาแล้ว
ออกมาแล้ว
พอปะล่ะ เหี้ยขาดบ่
แค่เปลืองเนาะคนเห็นแบบเนี่ย ตลอด
นั่นน่ะบ้านขับปากนั่นบาทเดียวพอแล้วบาทเท่าไร
โอ้ยออกเปอร์เซ็นต์ยังได้อยู่ ซ้ำมันละเอาให้เรากินนะ
ไปด้วยไปด้วย
สร้างของไว้เลยตัว
ไปด้วย
ตั้งเล็ก ไปข้างบนรอบนึงอ่ะ
โอ้ยมึงมาสิขึ้นได้
มันมืนเด้
ไม่ได้ตกลงกันนั่นแล้วคนเขาจะไปคืนไปคืนพุ่น เรียกพุ่นย่างไปคืนที่พุ่น ง่ายกว่า
โอ้ นี่บ่าอยู่
ไม่เก็บเก็บ ไปไม่เอาก็ ไปตากเนี่ย ได้ ดูจริงก็ได้
ไว้ยัง
หางมันดับ
เว้ย
หางมันดับ
โอ้เสียว่าเอาปันนี่ตัวมึงหางหรอเว้ย
เหลือ
เพิ่งหาเงา
ว่าสองถุงเสียเมียไหมบ่ เราไปใส่ละคน
ขึ้นฟาดเขากลางว่า
จับเอาซื้อนี่ อู้ปลาตุ่นตรงงามเฮียงวะ
จับได้เดียวอ่ะ
เอาสังท่องมือโป เอาว่าสัน
งานเสา
พาไปดักอยู่ปากคอได้ตัวนี้
เอาว่าสัน มมมปากท่อมันนี่
ไปกลางเขาอยู่ปากคลองน้ำใสๆนั่น
หากินปวดคุณเลย
มาไงวะเดี๋ยวใช้น่ะโทษโทษครับมาไงวะกูฟังเพลงก่อน
นี่มาต่อลูกนี่ตาม
บัว ตัวเราใส่ไปแล้ว
อ๋อป่านนี้ถือเลยแล้วดึงผมมันพวกออกเกินว่ะ
เสียว่าเสียว่าเขาหลอกท้องเจ้าเห็นบ่น่ะแกนแม่นเบิดได้เลยไอ้หลอกมาแต่นี่มานี่
เดี๋ยวเก็บ เก็บสมอไปเป็นหลักฐาน
หมดกูนี่ มาไปน่ะ
ไปดักเอาไปดักเอาอยู่ปากคอเขา
เร็วเร็ว รับพวกกูได้บ่น่ะน่ะ
อืมออกปากว่า ติดปากว่าไงพี่น้องเฮียหายไปแล้ว ได้เวลาทำการแล้วครับพี่น้อง
เออ เดี๋ยวไปล้างเอาอยู่หอ ลองไป เดี๋ยวมี ไอ้ตอนนี้เอาถุงไม่อีกจะไปนะมะใช่ป่ะ อันปลายเห็นแล้วไหมเออถุงนั่นละ
ครับพี่เราก็คั่วครับพี่น้องครับเอา เอาไปคั่วอย่างนี้ก็เรียกอยู่นี่ครับบ่เลยไปคั่วหัว
เนี่ยไอ้หัวหอมันตัวกับผมเออเอาให้กำลังใจกัน ไปไป เดี๋ยวเอามือขวดเจ็ดซื้อเดี๋ยวแข็งให้ น้องเอาไปต้มเนี่ยที่หอ
เปล่าคั่วไปน้ำหาเหีย
ฮะ
มันพุ่งมา
เออหูยความแยงไฟนะ
บื้อ ปากดีครับเฮียปวดกูจะควบลูกแมนเฮียของกูจะควบลูกแมนปวดไอ้สัตว์ เราดีมีเสียทุนตัวเนี่ย
แต่กูไปให้ผู้ใดวะ ต่อไปพี่น้อง
มันเบียขี่ยาเออมันจอดเจ็ดยากจะถึงจะเบียขี่หรอ
ปั่นเขานี่ตัวยี่สิบห้าบาทมันก็ไป
ฮะ
ปลาใส่อยู่บ้านขายลูกเมียรู้ก็ได้ก่อนเย็นรู้หนึ่ง
เดี๋ยว
เห็นบ่มัน
เย็น คือกันเหรอ มันเกิดโรงงานเขาใส่
กันไม่ยังเงินไปครับฮอดไง
อ้วนกันเราบ่
ตัวปั๊บเนี่ยเกียบมันยอด แม่งลุยหากิรีเราปวด
มาเรื่อง
โอ้ยต่อยหมวกเหลืองไงต่อยหมวกเหลืองขี้นอนบ้านมาต่อยหมวกเหลือง เอาพวก
ครับผม
ขี้นอนบ้านบ่
ฮะ
ขี้นอนบ้านบ่มาอยู่สิ
อย่างนี้ตะเมียเหรอ
ฮะ
อย่างนี้ตะเมียเหรอ
อยากมีแต่เมีย
ไม่บอกอะไร
ไอ้ว่าไอ้คิวกลับยังว่าเอามาให้ฟุกหน่อยเร็ว
บ้าน บ้านก็คิดฮอดอยู่แต่ว่าเอามาหาเงินเนาะเอาก็ต้องอยู่ให้ได้
อืม
เอาเดี๋ยวกันได้
โอ้บอกละศูนย์บอกตัวนี้
โอ้ยรุ่นแม่ก็เอาดิ
เอาวะ
เดี๋ยวตัวหลุด
เป็นไรเดี๋ยววะรุ่นแม่เขาตีเมียตี
ปีว่าหลายดอกแจ้งกีฬาห้าโมงยังหาหกปี
หาหกปีบ่เป็นปัญหา
บอรุ่นแม่คือไอ้นั่นนี่ไอ้อะไรนะ
ยังว่ารุ่นแม่ก็เอา
ไอ้ใน TikTok น่ะ
ไอ้บักนี่ยังมาบักกับไอ้
ไอ้บ่
เอาที่หกปีอะ
เอ้ยชื่อไอ้
เออที่หกปีกัน
เอารุ่นห้าสิบปีอะ ผมมันก็เกินไป
โอ้ได้ได้เมียนี่มันรุ่นรุ่นแม่เขามาฮีเอ็นว่าฟุก
อ๋อตอนนี้มันใคร
มานี่ดู
ฮะ
ไปเมื่อวานเลยคุณตาพาวัน
โอ้ยยังบอกกลับว่ะสอง
ไปครับพี่น้องได้เวลากลับแล้วครับผมเห็นอย่างเดียวก็กลับผมมัน คำแล้วครับคำแล้วคุณละพ่อกันอยู่หัวครับ โอ้ย เฮียขาดดังนึง
ผู้ใดจะ
ทิมเลยทิมเลยครับบอ ทิมรวดเสียนี่ให้เป็นยัง ใส่ไปแล้วลูกเหียนใส่กันไว้ดอก
ถือไป
ไปจิ้มเลยดิ
ฮะ
ทิมเลยลูกเหียนน่ะ
ไปตามบอกจิ้มเลย
โอ้เสียดายมันเหลือตัวมัน
เสียดายไปใส่ลูกเหียนใส่กันไว้เด้เหียหกศอกอ่ะ
เอาหนีใส่ถุงหิวไปแล้วล่ะ
โอ้มันหนักฟาดเข้าป้าหุ่นฟุก
ไปลองไหนครับ
ฟาดเลยเฮียนี่ละ
เดี๋ยวกันจิ้มรถเอา
เสียนี่อืม ไอ้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้มีแล้วพี่น้องด้วยเอาย่างเมียบัดประมาณห้าหกกิโลนี่ละเอาสู่ตายบ้านห้อง นี่ได้โหยหาความรักความเมตตา
พูด คลิปแค่นี้คลิปกระเป๋าหน่อยแค่นั้นน่ะ
นี่ มื้อนี้ต้องเฮ็ดน้ำกินให้หมูกินเพราะว่าเฮ็ดเหี้ยขาด
เบ็ดดีมั้ยเนี่ย เบ็ดดี
เบ็ดเสียปะ
เบ็ดน้ำมัน
เอาถืออะไรไอ้ไอ้นั่นถืออะไร
ได้โอเค
เป่า ไปมาไปกลับ
เดี๋ยว
กูได้ไปมา
ล้างไม่ล้างมือ
ตาดิ
สาดเสีย เขาเอาไปปูไว้แล้วในป่าผุนยังมาสันเครื่อง โอ้เงียบเงาเนาะไปเฮาสวัสดี
เจอกันอีพีหน้าครับ
อืมนี่ละ
สิพาไปหาหน่อไม้ให้ฝนตกกัน
เออเออผู้สาวไปนั่ง
เดี๋ยวสิพาสาวไปขายของ
<laughs>
เดี๋ยว
อีพ่ออีแม่กู
อีอีพี่นี่เอาซ้ำนี่ก่อนเพราะว่าปลากับบ่ได้หลายดอก
อืม
แต่ว่าได้ความเมาครับ
กินหน่อยวะ
ฮะ
อ้อยเหรอ
กินนะแม่กินหมูมั้งเนี่ยหั่นนั่นแหละไม่ต้องกินกับเขากินนั่นละหมอเอาเจ้าแล้ว
ยำไปมีแตหยามันเนี่ย
โอ้มืดดีๆครับ ดูเดือด
นี่แหละครับ วิถี ชีวิตคนไกลบ้าน
ใหญ่ไพ่มันแตกยังบ่ตี
วิถีชีวิตคนไกลบ้านครับเฮามาบ้านเขาเฮาก็ต้องเฮ็ดตามเขา
เออ
เฮามาบ้านเขาเฮาก็ต้องหากินเพื่อดำรงชีวิตเฮาครับ
เออ ไอ้
บ้านเฮา คันเฮาบ่เฮ็ดเฮาก็บ่ได้กิน บ้านเขาเพิ่นบ่ค่อยหากินหรอกครับ
อืมหาหลักปลาต่อเฮาบัดนี้
ก็ที่หาปลานี่ก็มีแต่คนไทยแหละครับ เพิ่นไกลบ้านเพิ่นคิดฮอดบ้านเพิ่นลืม เพิ่นก็เฮ็ดตามวิถีชาวบ้านเฮา
เดี๋ยว
รออีกแล้วไผ
จัดไป
อยู่ที่นี่รออยู่ผู้เดียว
กัสเคสิ เอาบ่แม่โคเมียคุณเสาหัวบ่